สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวระบบนะครับ เป็นระบบร้องเรียนออนไลน์นะครับ ก็คือ Complaint System เนี่ยนั่นเองนะครับ โดยที่ระบบเนี้ยจะใช้งานผ่าน LINE Lib นะครับ ก็คือล็อกอินผ่าน LINE นั่นเองนะครับ ก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับการเก็บสมาชิกหรือเก็บข้อมูลของ User นะครับ ก็จะใช้ล็อกอินผ่าน LINE นะครับ ก็เอาไว้สำหรับเอาไปแปะตรง list เมนูอะไรประมาณนะครับ กดคลิกไปเนี่ยก็จะล็อกอินผ่าน LINE ของผู้ร้องเรียนนั้นๆนะครับ ทันทีนะครับสำหรับคนที่สนใจตัวระบบนี้ครับไปใช้งานนะครับ อยากเรียนเขียนเว็บเขียนโปรแกรมหรืออยากจะสร้างโปรแกรมต่างๆนะครับ หรือว่าจะจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆก็แอด LINE แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบการใช้งานให้ดูนะครับระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบร้องเรียนออนไลน์นะครับ โดยใช้วิธีการล็อกอินผ่าน LINE Lib นะครับสำหรับ User นะครับ ไม่ต้องสมัครสมาชิก ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็ใช้งานผ่าน LINE นะล็อกอินเข้ามาได้ทันทีอัตโนมัตินะครับ ส่วนแอดมินน่ะก็มีหลังบ้านนะครับ มี backend ให้ใช้งานนะครับ ก็คือใช้งานผ่านเว็บนะครับ หรือใช้งานผ่านพวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปที่แอดมินก่อนล็อกอินก็แอดมินก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบเข้ามานะครับ พอล็อกอินมาแล้วเนี่ยก็จะเจอ dashboard นะครับ ตอนนี้ dashboard ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ข้อมูลไม่มีอะไรเลยครับเป็นศูนย์หมดนะครับ ต่อมาเนี่ยก็มาจัดการหมวดหมู่นะครับเรื่องที่แจ้งนะครับ ก็กดเพิ่มลบแก้ไขได้นะครับสมมติว่าไฟดับเรื่องถนนนี่ครับก็มาเพิ่มได้ครับก็กดเพิ่มได้นะครับ ต่อมาพื้นที่ที่ร้องเรียนนะครับ หรือว่าจุดที่อยากจะร้องเรียนนะครับ ก็สามารถเพิ่มได้ครับ เช่นมีหมู่4ใช่ไหมอาจจะเป็นหมู่5หมู่6นะครับ หรือเป็นที่อื่นนะครับเราก็แล้วแต่เราจะตั้งอาจจะเป็นปากซอยหน้าบริษัทอะไรครับร้านค้าอะไรก็ว่าไปครับห้องน้ำอะไรก็ว่ากันไป ต่อมาครับ เวลาที่ติดต่อกลับนะครับ ก็อยากจะให้คนที่เขา complain มานะครับ ให้เราติดต่อกลับตอนไหนเพื่อสอบถามนะครับ ก็อาจจะใส่ช่วงเวลาไปให้เขานะครับ เช่นใส่ไปแล้วนะครับ 9 โมงถึงเที่ยง อาจจะเป็นเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับ แล้วก็บ่ายโมงถึง5 โมงนะครับ แล้วก็อาจจะใส่สุดท้ายคือตลอดเวลา ต่อมาครับก็จะเป็นรายการเรื่องร้องเรียนครับ ตอนนี้ไม่มีรายการอะไรเลยนะครับ ก็ยังว่างเปล่าอยู่ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น Export นะครับ Export ข้อมูลออกมาได้ครับ เป็น Excel นะครับ แล้วก็มีแจ้งเตือนไปที่ Telegram นะครับ ก็ถ้ามีคนร้องเรียนเข้ามาเนี่ยก็จะเด้งไปที่ Telegram นะครับ คราวนี้ไปที่เรื่องร้องเรียนเลย เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาร้องเรียนกันนะครับ แต่ตัวระบบนี้จะใช้งานผ่านตัวLINE List นะครับ คราวนี้ก็เข้าสู่ระบบไปที่ LINE นะครับ เราอาจจะวางลิงก์เนี่ย ลิงก์ตัวร้องเรียนเนี่ยไปที่ LINE List Menu ก็ได้นะครับ พอกด List Menu ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาที่หน้านี้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นตัว UI บนมือถือนะครับ ก็จะมีเรื่องทั้งหมด แล้วก็เรื่องที่เสร็จสิ้น แล้วก็รายการที่คุณร้องเรียนนะครับ เราก็ไปที่กดไปที่แจ้งเรื่องใหม่นะครับ ข้างล่าง เสร็จแล้วเราก็กรอกข้อมูลลงไปครับ ตรงหมวดหมู่เนี่ยก็จะมีขึ้นมาเห็นใช่ไหมครับ นี่ตรงพื้นที่ร้องเรียนก็จะมีขึ้นมาตามที่เรากรอกค่าเข้าไปนะครับ ตั้งแต่แอดมินเดี๋ยวคราวนี้ผมกรอกข้อมูลลงไปนะครับเห็นไหมครับว่าเวลาที่ติดต่อกลับนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ตรงนี้ก็สามารถอัปโหลดรูปภาพได้3รูปภาพนะครับ ตรงนี้ผมก็อัพไปเรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด3รูปภาพนะครับ เราก็กดยืนยันส่งเรื่องร้องเรียนนะครับ ข้างล่างพอส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับว่า Telegram ของแอดมินครับเด้งขึ้นมานะครับ เห็นไหมก็ไปที่ Telegram ครับเนี่ย Telegram แอดมินก็จะเห็นเรื่องว่าอ๋อมีคนเข้ามาติดต่อร้องเรียนแหละ ก็จะได้รู้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอดมินนะครับ คราวนี้ก็ที่เห็นนะครับ ก็กลับมาที่ตัวแดชบอร์ดของแอดมินนะครับ ก็ไปที่รายการร้องเรียนนะครับ เห็นไหมครับว่ามีคนร้องเรียนเข้ามาครับ แล้วก็มีรูปภาพเห็นไหมครับ ดูรูปภาพได้ นี่คือรูปภาพที่ร้องเรียนเข้ามานะครับนี่ก็ดูรูปภาพ เสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีสถานะครับ ก็คือตรงนี้ครับ อัปเดตสถานะไปที่ผู้ร้องเรียนครับ นี่อัปเดตจากตรงนี้ได้ ก่อนที่จะอัปเดตไปหาผู้ร้องเรียนนะแอดมินสามารถคุยกันเองได้นะครับ ตรงนี้ครับก็คือบันทึกความคืบหน้าภายในเช่นบอกว่า น้อง A รับเรื่องแล้ว ก็กดบันทึกข้อมูล เสร็จแล้วก็บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเห็น log นะครับว่าน้อง A รับเรื่องแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยก็อาจจะมีบันทึกอีกนะครับว่าพี่ B ไปช่วยน้อง น้อง A แล้ว แล้วก็แนบรูปภาพลงไปด้วยสักรูปหนึ่งครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกข้อมูล คราวนี้ไปดูที่ log ครับ เห็นไหมก็จะมีขึ้นรูปภาพขึ้นมา อันนี้กดดูภาพใหญ่ได้นะครับ คลิกมาก็เป็นแบบนี้เห็นไหมครับ ก็สามารถดูภายในได้ครับว่าภายในดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ ต่อมาเนี่ยก็ไปที่ สถานะของผู้แจ้งนะครับ ก็ สมมติว่าเราก็ไปที่ดำเนินการนะครับ ก็บอกว่าทีมงานกำลัง ดำเนินการครับ เสร็จแล้วก็แนบรูปภาพไปสักรูปหนึ่ง เสร็จแล้วก็กดอัปเดตสถานะครับ คราวนี้ก็ไปดูที่ LINE ของผู้แจ้งครับ คราวนี้ก็มา LINE ของผู้แจ้งแล้วนะครับ ก็เห็นมันก็จะมีสถานะคือกำลังดำเนินการขึ้นมาเห็นใช่ไหมครับเรากดดูรายละเอียด นี่ครับตรงนี้กดดูรายละเอียดครับ หรือกดที่ตรงนี้ก็ได้กดได้หมดเลย นะมันก็จะขึ้นมาครับว่า กำลังดำเนินการครับ แล้วก็มีรูปภาพด้วย ต่อมาแอดมินก็อัปเดตอีกนะครับ สมมติว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วบอกว่า ทีมงานดำเนินการเรียบร้อย แล้วครับแล้วก็แนบรูปภาพอีกสักรูปหนึ่งแล้วกดอัปเดตสถานะ คราวนี้ไปดูที่ LINE ของผู้แจ้งนะครับ ผู้แจ้งเข้า LINE มาครับ เอ้านี่ไงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว คุณมาจะมีทั้งหมด1แล้วก็เสร็จสิ้นแล้วทั้งหมด1นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดูรายละเอียดครับ มาเข้าไปดูรายละเอียดเห็นไหม เรียบร้อยแล้ว นะครับ ต่อมาเนี่ยก็ไปที่รายงาน Export ครับ ก็เลือกว่าจะวันเดือนปีอะไร หมวดหมู่อะไร พื้นที่ไหนนะครับ แล้วกดค้นหา สมมติไม่กดเลยเนี่ย ไม่เลือกเลย มันก็จะมาทั้งหมดเลยครับ เสร็จแล้วก็ Export ออกมาเป็น Excel ได้ ก็กด Export ได้เลย เห็นไหมครับ มันก็เป็น Excel ขึ้นมาครับ มีเลือกแท็ก มีวันที่ เวลา ถนน หมวดหมู่ครับ แล้วก็พื้นที่ แล้วก็ผู้แจ้ง เบอร์โทร แล้วก็รายละเอียด status คราวนี้ไปที่ dashboard ครับ เห็นไหม dashboard ก็จะมี ขึ้นมาแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้ว ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับสำหรับตัวระบบ แจ้งเรื่องร้องเรียนออนไลน์ครับ โดยใช้ LINE Live นะครับในการทำงานนะครับ สำหรับคนที่อยากจะซื้อระบบ นะครับ ตัวนี้อยากใช้งานระบบตัวนี้ อยากเขียนเว็บเขียนโปรแกรม อยากจ้างเขียนโปรแกรมอื่นๆ ก็ add LINE แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ